ตู้นี้อีกตู้หนึ่งนะคะที่เป็นตู้ที่ประหลาด ตู้นี้ถ้าเอาส่วนโค้งตรงนี้ออกถ้าใครไปญี่ปุ่นเนี่ยนี่คือเกาะเกาะฮอกไกโด
อืม
แต่ตู้นี้จะแตกต่างกับตู้นู้นคือมอสตรงนี้ จะยอดไม่ยาวแต่หนากว่า
อ๋อค่ะ
เพราะแสงแดดที่ส่งมาเนี่ยจะได้น้อยมากเพราะฉะนั้นอะไรก็สู้ธรรมชาติไม่ได้เหมือนที่พี่เคยบอกว่าธรรมชาติมิใช่พลาสติก
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
สิ่งแตกต่างเหล่านี้มันทำให้เราเห็นว่าเวอร์ชั่นต่างๆเหล่านี้เราปรับสภาพสมดุลได้
อืม
มอสในตู้ตู้ไม้ตู้พันไม้น้ำอันนี้จะเห็นไหมครับว่าหนาแต่ยอดเนี่ยจะสั้นๆ
ค่ะสั้นค่ะ
เพราะว่าแสงแดดได้น้อย แต่ตามธรรมชาติเนี่ยต้นไม้เนี่ยดีกับมนุษย์นะ
อ๋อ
คือมนุษย์นี่ย่อย่ออ่อนแอยอมแพ้
อืม
อะไรหน่อยนิดๆหน่อยๆก็กุ้มแล้วก็คิดจะฆ่าตัวตายก็มีแต่ต้นไม้ธรรมชาติมันสู้ครับ
ค่ะ
มันสู้ตลอด
ค่ะค่ะ
ปรับอย่างนี้ปรับอย่างนั้นในที่สุด ไม่มีคำว่าล้มเหลวถ้าคุณไม่ล้มเลิกซะก่อนในที่สุดเขาก็ปรับตัวเขาเองได้
อืม อืม
นี่มนุษย์หน้าเอาเขาเป็นแบบอย่างนะคะ
อย่างงั้นอาจารย์ก็ใช้ปลา สีของปลานะคะ ในรูปแบบต่าง ๆ เนี่ย เหมือนกับเป็นไฮไลต์ในในตู้นี้นะคะอาจารย์
คือปลาในตู้นี้จริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากปลาเหล่านี้เพื่อนๆเขาส่งมาให้ว่าให้ทำเพาะพันธุ์แล้วส่งกลับไปให้เขาขายแต่เป็นโรคขี้เกียจฮะก็เลยเอามาเลี้ยงดูเล่นอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
จะสังเกตนะคะว่าผิวพรรณปลาในนี้จะสวย
ค่ะ
เพราะว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำแร่
อื
แต่เอามาดื่มไม่ได้นะคะแต่ทำความงามได้หรือเปล่าไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้เก่งในเรื่องนั้นแต่รู้ว่าน้ำแร่เนี่ยปลูกต้นไม้ก็งามเลี้ยงปลาดูผิวปลาสิคะ
ม อืม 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 ค่ะงดงามค่ะค่ะเป็นเงา
ผิวจะเงานะคะแม้แต่เล็กๆอันนั้นเขาเรียกเรนโบว์นะคะเป็นปลาพันธุ์ต่างประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เพื่อนก็เอาไม้เพาะพันธุ์อีกอ่ะแต่พี่ไม่มีเวลาค่ะ
ค่ะ
ดูผิวของปลาจะเห็นว่าเกล็ดเงานะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าคนไทยศึกษาตรงเนี้ยต่างประเทศก็ต่างประเทศเถอะเจ้าค่ะสู้เราไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
คนไทยเก่งทุกเรื่องครับ
ค่ะ
ขี้โกงก็เก่ง
<chuckles> เชิญค่ะ ทางนี้ค่ะ
เอ่อตู้นี้นะคะจะเป็นอีกตู้หนึ่งซึ่งเล็กกว่าตู้นู้น
อื มค่ะ
จะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ว่าตู้เล็กตู้ใหญ่ ถ้าการจัดพันไม้น้ำได้ฟิลเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกมันมานี่พี่ก็จะเขียนเอาไว้เห็นไหมคะ ไม่โลดโผนแต่มันโดนนะคะน้องว่าจริงไหม
อืม
มาดูแล้วโดนเลยอ่ะ
ค่ะ
ง่ายๆฮะตอไม้นี่ก็หาง่ายตู้นี้เป็นตู้เก่าไม่ต้องไปนิยมหลุยแล้วนี่ไม้ไม้สักเก่าๆเอามาทำอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึก อ่าอะไรก็ได้ถ้าเพิ่มศิลปะเข้าไปเนี่ย มันจะมีความงดงาม
ตู้ ตู้นี้อาจารย์ตั้งใจจะให้เป็นบรรยากาศของอะไรคะอาจารย์
ตู้นี้จริงๆแล้วอยากให้เป็นป่าใต้น้ำที่เซอร์เซอร์
อ๋อค่ะ
เห็นเห็นไหมครับตอไม้เทินกันบ้างอะไรกันบ้างแต่จริงๆแล้วมันก็คือการจัดนะครับ
ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะไม่ได้
แต่จัดแบบจะทำยังไงอ่ะ ให้เขาเห็นว่าเราไม่ตั้งใจแต่จริงๆเราตั้งใจ
อืม
นี่แหละกลเม็ดเด็ดพรายของศิลปะ
นี่คือศิลปินค่ะ
ครับ
ศิลปะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมศิลปะละกันตั้งแต่เกิดยันหลุมฝังศพเนี่ยศิลปะเท่านั้นเจ้าค่ะนะ
อาจารย์คะเดี๋ยวนะคะ สีน้ำตาลนี่ค่ะอาจารย์ มันหมายถึงอะไรฮะ
คือมอสเนี่ยพอลงน้ำไปแล้วเนี่ยเขาต่อสู้แล้วเพราะปกติเขาอยู่บนบก
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่แทนที่เขาจะย่อท้อเขาตายเลยไม่เขาจะปรับตัวเขาอย่างนี้ก่อนปรับเป็นสีน้ำตาลเนี่ยการดูดน้ำการกินอาหารเนี่ยน้อยลงเขาก็จะลดกลุ่มของเขาเนี่ยเริ่มเป็นคือเขาจะลดสมาชิกของเขาให้ตายไปบ้างและให้เหลือน้อยๆ
อ๋อ อื ม อื ม เพื่อเพื่อความอยู่รอดของเขาอ๋อค่ะ
เพื่อจะได้ เพื่อความอยู่รอดแต่พออยู่รอดแล้วดูเขางามสิคะนะ
ค่ะ
ยังเห็นร่องรอยอยู่นะคะสีน้ำตาลอันนั้น
ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่างาม
นั่นปรับสภาพแล้วจะเป็นเขียว
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
เมื่อก่อนทั้งท่อนนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมดีกับมนุษย์อีกไม่ย่อท้อ
โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็ต่อสู้ตลอด
ค่ะ
ในที่สุดมันก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยให้รู้จักการปรับตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ยังปรับตัวเป็นเลยเพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์มีการปรับตัวเนี่ยพี่ว่าสังคมน่าอยู่มากเลย
ค่ะ
เราจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเราปรับตัวเข้ากับเขาได้เนี่ยใช้ได้ไม่ต้องให้เขาปรับตัวเข้ากับเรานะแต่อย่าไปปรับตัวเข้ากับคนไม่ดีล่ะเดี๋ยวเราจะไม่ดีไปด้วยแต่พี่ก็ไม่ได้ว่าใครเพียงแต่เตือนอุปมาอุปไมยให้ให้รู้ว่าธรรมชาติเป็นธรรมะธรรมะเป็นธรรมชาติเอ้าเป็นหมอสมุนไพรแล้วไม่รู้เหรอ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็เป็นสัจธรรมที่แฝง
อืมอืม
นะคะ แฝงอยู่ในธรรมชาตินะคะถ้าใครอ่านออกก็จะได้จิตวิญญาณตรงนั้นไปค่ะอาจารย์
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตู้ไทยแต่เป็นญี่ปุ่น
<laughs> โอ้ค่ะค่ะ
ไปด้านนู้นค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะอาจารย์ โอ้ ตัวนี้งามมากค่ะอาจารย์
ตู้นี้น้องมันเป็นตู้เก่าแล้วเอามารีโนเวทใหม่
อืม
สร้าง feel ให้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะเล่นอย่างเงี้ยตู้สูงสูงสไตล์ญี่ปุ่นไม่มีอะไรเลอะเทอะเลยก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ใส่ปลาตัวเล็กๆอารมณ์ความรู้สึกจะไม่มีแสงสีแสงสว่างมาก
อืม อืม ค่ะอาจารย์
คือจะใช้การสะท้อน back up เข้าไป
อืม
แล้วออกมามันก็คือจุด close up
ค่ะอาจารย์
หรือซูมเข้ามาเนี่ยมอสพวกนี้เป็นหมดแล้วนะคะและนี่ไม้บกทั้งนั้นนะคะ
อืมค่ะอาจารย์
อันนี้คืออ่าเฟิร์นใบผักชี
ค่ะอาจารย์
แต่ตรงนี้ต้องการให้เขียวอย่างเดียวไม่มีสีสันอื่นเลย
เออ ค่ะอาจารย์
แล้วก็เขียนเอาไว้ว่ามันไม่มีสีสันแต่มันมีเสน่หา
อืม
นี่สิ่งที่น่าชื่นชมของศิลปะเนี่ยนะฮะไม่ต้องหรอกฮะสมาชิกที่มาเนี่ยเขามาบอกไว้หมดว่าเขาชอบไหมอะไรไหมโดยที่เราไม่ต้องโฆษณา
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นมงคลชีวิตน้องเพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ได้อย่าแข่งกับคนอื่น
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
พยายามแข่งกับตัวเอง ถ้าคุณยังแข่งกับตัวเองไม่ชนะแล้วคุณจะไปแข่งกับใคร
ค่ะอาจารย์ ตู้นี้ก็จะบอกเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะอาจารย์เพราะข้างบนเห็นอาจารย์ปัด
สไตล์ญี่ปุ่น ปัดทองค่ะนี่นี่งานปัดทองนะคะ
ทองด้วยไหมคะอาจารย์ค่ะ ค่ะตู้นี้เก๋ค่ะอาจารย์
แต่จริงๆแล้วถ้าเพิ่มแดงเข้าไปเนี่ยออกจีนเลย เพราะจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยศิลปะ
อ๋อก็จีนก็ได้ใกล้เคียง
ศิลปะจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเนี่ยต้องอ่าน
อืม ค่ะอาจารย์ ค่ะ
feel ให้ออกตีบทให้แตก
ค่ะอาจารย์
จัดสวนก็ไม่ใช่เรื่องยากค่ะจัดสวนคือการจัดแจกันใบใหญ่เท่านั้นเอง
อืม
แต่อารมณ์ความรู้สึกคุณจะจัดยังไงให้ไม้มันอยู่รวมกันได้โดยไม่ทะเลาะกัน
ค่ะอาจารย์
ตรงนี้แหละ
ค่ะ
การจัดสวนจะได้อะไรหลายๆอย่างสัจธรรมมันเหมือนจับคนหมู่มากมารวมกันอ่ะ
ค่ะ
ต้นไม้แต่ละชนิดก็ขอโทษถ้าพูดภาษาชาวบ้าน คนเนี่ยก็มาร้อยพ่อพันแม่นะคะแต่จะทำยังไงให้ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสันติบริสุทธิ์ การจัดสวนก็เหมือนกันหาพันไม้ต่างๆมาลงรวมกันแต่ละชนิดชอบน้ำบ้างไม่ชอบบ้างชอบแดดบ้างแต่เราจะทำยังไงเขาอยู่รวมกัน
ค่ะ
เป็นนิเวศวิทยาที่อบอุ่นเจ้าค่ะ
ค่ะอาจารย์ หมอแดงก็อยากจะได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเกี่ยวกับการจัดสวนและผลงานสวนถาดนะคะ
เรา
อยากจะเรียนเชิญอาจารย์ ให้เวลาหมอแดงนั่งคุยสักครู่ได้ไหมคะ
ได้เจ้าค่ะน้องขาให้ได้แต่พี่อยากบอกนะเราก็เกจิเรื่องสมุนไพรแล้วนี่แต่คำว่าเกจิเนี่ยน้อง
ค่ะ เชิญค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ว่าเราใหญ่ครับโลกนะคือเราเป็นเกจิในใจเรา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
พี่ พี่ก็รู้จักน้องมานานแล้วก็มาณวันนี้ดีใจค่ะที่ได้ข่าวแล้วก็หลายๆอย่าง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
พี่ ก็ขอบคุณ ที่พี่เคยขอความเมตตาเราว่ามาดูสวนด้วยแต่สวนเนี้ยน้องก็รู้ว่าเราไม่ได้เมคเงินกัน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เราทำเพื่อความสุขของทุกคน
ค่ะอาจารย์
เห็นได้ข่าวว่ารักษาฟรีก็มีไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ <chuckles>
อพอก็ทำฟรีก็มีค่ะเอาเชิญนั่ง
ค่ะก็ฟรี ค่ะ เชิญนั่งค่ะอาจารย์
นะ โอเค
ค่ะ
วันนี้อยากถามอะไรถามค่ะแต่อย่าเอาวิชาการหนักนะเพราะวันนี้รีแลกซ์
ค่ะ <chuckles>
ถ้าวิชาการหนักต้องบอกล่วงหน้าตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบเพราะอพลอยก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนาเจ้าค่ะ
ค่ะ ก็เห็นแฟนคลับนะคะอาจารย์ถามมาว่าอาจารย์หายไปไหนหลายปีเลยคะ
เชิญค่ะ อ๋อ
<chuckles>
หายไปเพราะว่าอยากศึกษาตัวเองแล้วก็อยากไปศึกษาธรรมชาติให้แน่นขึ้นเพราะว่าการที่เรารู้ธรรมชาติแล้วไม่จริงหรือไม่แน่นอนเนี่ยมันเหมือนกับการหลอกลวงเขาน้อง
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเราไม่จริงแล้วเราไปจัดให้เขาแล้วมันก็ล้มเหลวแล้วก็เสียเงินเสียทองเขาที่หายไปก็ได้มงคลชีวิตกลับมาคือศึกษาเรื่องป่าชื้นได้มากขึ้นแล้วก็รู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเออโลกใบนี้นะ
ค่ะอาจารย์
ถ้าเราศึกษาเราก็จะมีความสุขเก่งอะไรก็ได้ครับเก่งอย่างเดียวไม่ต้องไปหลายๆอย่างแล้วก็อยากบอกทุกคนนะครับการกลับมาครั้งนี้ของอพลอย
ค่ะอาจารย์
จะสั้นหรือจะยาวนานอพลอยก็กลับมาด้วย หัวใจที่เต็มร้อยสุขภาพที่เต็มร้อยแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งอพลอยจะหายตัวไปไหนตอนนี้ไม่กลัวละ
ค่ะ <chuckles>
พี่ก็ได้น้องสาวได้
ค่ะ
คุณหมอนงลักษณ์ศรีขจรเกียรติหรือหมอแดงพี่ให้ฉายาเราว่าหมอแดงติดดินก็เห็นเราทำงานติดดินตลอด
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จะไปไหนมาไหนพี่ก็ไม่ห่วงเพราะตรงนี้มีเราซึ่งเป็นหมอสมุนไพรพี่ว่าจริงๆแล้วเราก็ชอบป่านะคะ
ค่ะ <chuckles>
แต่เราเนื่องจากไม่มีเวลาตอนนี้เอาเลยน้องจ๋าอยากเล่นอะไรอยากทำอะไรได้ข่าวว่าเราจะสอนหนังสือเกี่ยวกับสมุนไพรให้คนที่เตรียมตัวจะเป็นหมอ
สนใจ อ๋อ ใช่ค่ะ
หมอต้องเตรียมตัวด้วยเหรอคะ
ขณะนี้เนี่ยเราก็หมอก็สอนอยู่นะคะ สอนแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
อืม
ก็หมอที่จบแล้วเนี่ยค่ะ ก็จำเป็นจะต้องไปสอบใบประกอบวิชาชีพนะคะอาจารย์
เจ้าค่ะ
อันนั้นเนี่ยค่ะหมอก็จะต้องไปแนะนำชี้แนะนะคะ แล้วก็สร้างความเข้าใจ ถ้าหมอที่จบแล้วมีความเข้าใจในองค์ความรู้เนี่ยก็จะสอบได้ง่ายๆ
เจ้าค่ะ
โดยไม่ต้องไปไปออกแรงมากนะคะ อันนั้นเป็นสิ่งที่หมอทำอยู่นะคะ ทุกวันนี้ค่ะอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
นี่นะน้องได้กุศลด้วย ก็ครั้งหนึ่งพี่เคยพูดเอาไว้
ค่ะ
ก็เคยบอกกันหลายๆคนไว้นะเจ้าค่ะว่าที่นี่วันหนึ่งจะต้องเป็นธรรมชาติดนตรีบทกวีศิลปะแต่วันนี้ดีใจมากเลยได้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างสองอย่างด้วยแต่สองอย่างเนี่ยรวมเป็นอย่างเดียวกันแล้วกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าที่นี่จะมีธรรมชาติดนตรีบทกวีศิลปะแล้วก็สมุนไพรแพทย์แผนไทยอยู่ด้วยแล้ว
ค่ะ
เจ็บไข้ได้ป่วยมานะครับมาเจอ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
น้องสาวผม
ค่ะ
คุณหมอแดงแล้วก็ผมเองเนี่ยว่าจะเปิดสอนนะจากการสวนสวนสัตว์จัดเองสี่แบบจากการจัดเองสี่แบบแล้วก็อบรมในเรื่องการจัดสวนพื้นฐานเบื้องต้นแล้วก็ตู้ปลาอควาเรียม
ค่ะ ค่ะ
อ่าถ้ามีองค์ความรู้ในตัวเองเนี่ยผมสอนหมดแล้วครับขอให้ผมมีเวลานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามาแล้วไม่เจอผมไม่ผิดหวังครับ เครียดเหงาเศร้ากุ้มมาเจอหมอแดงครับ
ค่ะ
หมอแดงก็จะบรรเทาไปได้
อืม
นะครับแล้วตรงนี้ผมคิดว่าจิตวิญญาณตรงนี้หมอแดงชอบเลยเพราะว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนาะห้าปีที่แล้วพี่เคยเจอน้อง
ใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
และน้องบอกไว้ว่าน้องอยากเป็นหมอแต่ณวันนี้เป็นเต็มร้อยยัง
ค่ะ ค่ะ เต็มตัวแล้วค่ะ <chuckles>
มีใบยัง
เรียบร้อยค่ะ <chuckles>
โอเคดีใจด้วยนะคะ
เป็นเต็มร้อยค่ะอาจารย์
แล้วก็พี่บอกต่อหน้าแฟนคลับเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่สมบัติของเราสองคนพี่น้องนะคะ
ค่ะ
มันเป็นสมบัติของคนทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับใครคิดว่าตรงนี้น่าอยู่ร่มรื่นอยากจะมาเที่ยวมาอยากจะมามีสมาธิมาอยากจะมาคุยเรื่องสมุนไพรกับหมอแดงมาใครจะคุยเรื่องศิลปะกับอพลอยก็มาเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าเรามาสร้างโลกสร้างโลกใบนี้ให้เป็นความสุขเถอะครับเอออยากจะบอกว่า
ค่ะ
ธรรมชาติเป็นผู้ให้ใช่ผู้รับ คณานับธรรมชาติให้ไม่สับสน ความสวยงามธรรมชาติยามได้ยนเหมือนต้องมนเสน่หาพาเพลินใจ
ค่ะ
ธรรมชาติสวยเกินที่จะคิดลิขิตเขียน ธรรมชาติสวยเกินบทเรียนที่พร่ำสอน ธรรมชาติสวยเลิศล้ำเกินคำกลอน พึงสังวรธรรมชาติมีค่าล้ำอย่าทำลาย ด้วยจิตคารวะข้าผู้น้อยพลอยน้ำดีนะครับ ผมเอง ก็ อยู่นี่แหละครับ แต่ก็มีภารกิจที่สำคัญสำคัญที่จะต้องทำในชีวิต ตอนที่อายุขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้ามีเวลาผมเจอแฟนคลับด้วย ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวคุยกับหมอแดงต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ ตู้ปลาด้านหลังนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเจออพลอยแล้วก็เหมือนเคยครับ อพลอยก็ยังยืนจุดเดิมของตัวเองว่ารักก็ชื่นชม ชิงชังก็ต่อว่าศรัทธาก็คารวะอพลอยเหมือนเดิมครับ กลับมาครั้งนี้แกร่งครับทั้งจิตใจและร่างกาย แต่จะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นเจอกันแล้วเนี่ยก่อนจากกันวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน จงเป็นคนดีของแผ่นดิน แล้วก็ขอให้ทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน มีความสุขล้นพ้นบนเส้นทางธรรมะครับ ด้วยจิตคารวะข้าผู้น้อยพลอยน้ำดี สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์พลอย ค่ะ ก็วันนี้ นะคะ ในสวนแห่งนี้นะคะ อาจารย์พลอยก็ได้คุยไว้มากมายนะคะ เราจะสานประโยชน์ในสวนแห่งนี้ด้วยองค์ความรู้ของแพทย์แผนไทยกับงานสวนป่านะคะ เข้าด้วยกันเพื่อประโยชน์สุขและก็จะคืนเป็นผลงานของการคืนคุณแก่แผ่นดินในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะพยายามทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุด เวลาหมดแล้วนะคะ หมอแดงอยากจะเชิญท่านนะคะ เข้ามาชมสวนและชมผลงานของอาจารย์พลอยนะคะ ที่สี่แยกบางพลูนะคะ ทางเข้าวัดสวนแก้วนะคะ เชิญนะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็โทรศัพท์นะคะ ตามที่เห็นอยู่อยู่อยู่นี่นะคะ ข้างล่างนี้ นาฬิกานะมีเวลา แต่ตอนนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ หมอแดงอยากจะฝากไว้นะคะ ว่าถ้าเราอยู่บนโลกใบนี้ อาจจะวุ่นวายบ้าง อาจจะมีความทุกข์บ้าง อาจจะสุขบ้าง แต่ถ้าเรายึดหลักสามประการนะคะ ถ้าเรายึดหลักสามประการนี้ เราก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ ก็คือไม่ยึดติด เป็นผู้ให้ และก็ไม่ตอบโต้นะคะ หมอแดงลองทำดูนะคะ หมอแดงทำแล้ว หมอแดงก็ว่ามีความสุขดีนะคะ วันนี้หมอแดงขอลาท่านไปก่อนนะคะ หมอแดงขอลาสวัสดีตรงนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดี ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>